มา วันนี้ก็มาใส่เยนนะครับ ใส่เยนในนาข้าว หมายบ่ค่อยมีครับ ตีบ่ค่อยเวิร์กครับ ใส่ง่ายๆ ครับ บอกวางลงไปก็กดลงไปให้หน่อย หาดินก่อนครับ เอาดินมาวางทับก่อน ครับ ได้ละ วางทับหัวมันหน่อย วางทับหัวมันหน่อยจีนะครับ มันเด้งขึ้นมา มันลอยนะครับ ส่วนมากมันจะลอยนะครับ แล้วก็หมายโฟมไว้ให้ ไม่ต้องกลัวหายครับ หมายโฟมไว้ ไปผ่อหลังต่อไป ไปใส่หลังต่อไป ใส่วันละ 30 นะครับ 30 หลัง 30 บอก โอ้ น้ำตี้จะมีเนี่ย โอ้ ใส่ก็ ไปเรื่อยๆ ครับ มา นี่นะครับ เอาปูแป๋งเหยื่อนะครับ ปูกับหอยเชอรี่เหมือนเดิม บางคนก็ว่าสูตรนั้นเด็ด สูตรนี้เด็ด บ่เคยลองครับ ลองใส่มา 2-3 ปี๋นี่ ดักมา 2-3 ปี๋นี่ ใจ๊แต่หอยเชอรี่กับปูนะครับ วนแหวกนานะครับ เรื่องรายนี้น้ำก็ลองดู ลองข้ามไปหอนี่ กำไปตัวเองสักอันเนาะ ข้ามหัวนี้มาพอนะครับ น้ำก็มีอยู่ด้วยเนี่ย อ้าว ข้ามมาแล้วก็บ่ยากเนาะ ลองให้เลย โอ้ น้ำบ่ท่วมบอกนะครับ ใส่บ่ได้ครับ น้ำน้อยไป อ้าว ตรงนี้ท่วมหมดเลย ท่วมอยู่ กดลงไปหน่อยครับ น้ำบ่ท่วมแต๊ น้ำน้อย ลองดู เยี่ยนเมืองแป้ครับ ตั๋วบ่ใหญ่นะครับ กลับไปเอาตี้ดัก กลับไปเอาบอกเยี่ยนเลย ชีวิตต้องสู้ครับ บ่ต้องกู้ก็อยู่หื้อได้ กว้างละดู นาไฮ่เนี่ย นี่ตำบลมีน้ำครับ นาตำบลน้ำแห้งครับ แต่เดินก็ลำบากนั่นละเนาะ เดินเซาะหาตี้ใส่นะครับ น้ำบ่มี น้ำแห้งหมดละ เอาดิ น้ำก็บวกควายเนี่ย จะมีก็เย็นนะ ปะน้ำละ เดินจะปงอิดดู กว่าจะปะน้ำได้ แล้วก็มาลุ้นแหม ว่าน้ำจะท่วมบ่ก่อนนะ เอ้า ได้อยู่ครับ ใส่ได้อยู่ หมายไว้เรียบร้อย ไปผ่อหลังต่อไป ปอแค่นี้นะครับ มันใส่บ่ถนัดเนาะ มันมือเดียวถ่ายไปตวย ใส่ไปตวยเนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อยมาผ่อกั๋นคลิปต่อไปวันพูกว่าจะได้กี่ตั๋ว มาแจ้งมาก็มาใจ๊บอกเย็นแล้วนะครับ ดู มา เอาหลังแรกนะครับ จะมีอยู่นะ บ่มีนะครับ บ่ได้นะ ไปผ่อหลังต่อไปนะ ใส่เถิง 30 ปู้น มันน่าจะได้ครับนะ บ่มีนะครับ เป่าสองหลังละ บ่มีเยียนก็ได้ แค่นี้ ดักแซบ บ่มีนะครับ สามหลังแล้วนะ บ่เข้าเนี่ย อ๋อ หลังนี้ได้ครับ หลังนี้มีนะครับ บ่หันมันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปผ่อทีหลังนะครับ บ่ถนัด ถ่ายข้างเก็บข้าง มาผ่อกั๋นดูครับ ว่าวันนี้จะได้กี่ตั๋ว นี่ลูกมันครับ ต๋ายครับ นี่เห็นละ นี่ นี่หน่อย โอ้ ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่ ได้ห้าตั๋ว ไป หกตั๋วละ โอ้ ตั๋วนี้ใหญ่มาก ตั๋วสีขาว เจ็ดตั๋ว นี่ได้นี่ นี่ มอง แปดตั๋ว ได้หมูเอี้ยครับ เฮ้ย เฮ้ย นี่ตั๋วครับ นี่ตั๋ว เก้าตั๋ว ได้หมูเอี้ยครับ วันเนี้ยได้เก้าตั๋ว ผมบอกเลย